มาอ้อนอะไรหืม ยกมือให้อีกแล้วสะกิดขา หืมก้านกล้วย มีสะกิดด้วย มาอ้อนอะไรฮะทำไม ไม่หมาตาชั้นเดียวหืมไหนดูฟันสิ เออแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยว แปรงฟันบ้างไหมก้านกล้วยก้านกล้วย แน่แน่แน่ น่ะน่ะเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย ถอยไปหน่อย มองไม่เห็นหืมทำหูหลูบอีก อาบน้ำหรือยัง วันนี้คุณอาบน้ำแล้วหรือยัง หากันกล้วย ออกบ้านได้ตัวเดียวใช่ไหมทำไม ใบตองร้องหาแล้ว คาดว่า อาทิตย์หน้าก็จะได้ ผสมพันธุ์แล้ว อย่ามาใกล้กล้องนักดิ ตอนนี้ใบตองกำลังเป็นสัตว์อยู่ ไม่รู้ว่าจะทับได้วันไหนเดี๋ยวต้องคอยดูอีกที เอ๊ะไปไหนแล้ว ไปไหนแล้วไปเที่ยวทุ่งนาแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ